สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม ศตพล CEO ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมายังพรรคการเมืองใหญ่พรรคการเมืองหนึ่งนะครับ ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง วันนี้เราจะไปติดตามพูดคุยกับเลขาธิการพรรคกันว่าเขามีวิธีคิดวิธีประยุกต์ใช้เทคโนโลยีกับการเมืองอย่างไรไปติดตามกันในวันนี้ครับ
ช่วง BIZ Talk สนับสนุนโดย บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามาพูดคุยกับท่าน
ครับ
นะครับ ท่านดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณเข้าเดือนที่สิบครับ
เข้าเดือนที่สิบ
ครับ
นะครับ แล้วเข้ามาอยู่ดำรงตำแหน่งนี้ได้ยังไงครับ
ก็มีการเลือกคณะกรรมการบริหารชุดใหม่
ครับ
เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคก็เสนอให้ผมเป็นเลขาธิการพรรค
ครับ
แล้วก็เข้ามาพอดีการเมืองมีปัญหาพอดี
ครับ
แล้วก็ประเทศไทยนั้นอยู่ในโหมดของการคนทั้งประเทศต้องการการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เขาคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์ก่อนที่จะไปปฏิรูปประเทศก็ต้องปฏิรูปตัวเองก่อน
ครับ แล้วท่านมีแนวทางนโยบายในการขับเคลื่อนในฐานะเลขา
คือเราต้องมองครับว่าพรรคเราเนี่ยก็จะเป็นพรรคเก่าแก่ก็จริง แต่ว่าเราต้องไม่ทำให้รับพรรคเราเป็นพรรคโบราณ
ครับ
นะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการสื่อสารถึงประชาชน
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีแนวทางที่เข้าถึงประชาชนมากนะครับเท่าที่ทราบคือวันนี้เนี่ยคนใช้
ครับ
สื่อทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสูงมาก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้กระทั่ง กล้อง
ครับ
Android เนี่ยขายถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเครื่อง
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็จะต้องเข้าถึง
ครับ
การสื่อเขาให้ได้ในขณะเดียวกันก็จะมีสื่ออีกหลายแบบที่ประชาชน ในต่างจังหวัดซึ่งไม่สามารถเข้าถึงได้ก็ต้องเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ แล้วท่านมองว่าสื่อออนไลน์เนี่ยมีประโยชน์กับการเมืองยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหัวใจสำคัญ
ครับ
นะครับในการสื่อสารกับประชาชนในในยุคนี้วันนี้นะครับ
ครับ
เป็นยุคดิจิตอลแล้ว
ครับ
นะครับแม้กระทั่งโทรทัศน์
ครับ
ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นระบบดิจิตอลให้หมดไม่เกินสองปี
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อม เจ้าหน้าที่ของพรรค
ครับ
องค์คาพยพของเราทั้งหมดเนี่ยให้มีความพร้อม
ครับ ครับ
ในการเดินไปกับเขา
ครับ
นะครับ
นั่นหมายความว่าท่านกำลังบอกว่าประชาธิปัตย์กำลังจะมีการปรับตัวเองเข้าสู่ออนไลน์มากขึ้น
ใช่ครับไม่งั้นเราก็จะ <laughs> เราบอกแล้วเราเป็นพรรคที่เก่าแก่แต่เราจะไม่เป็นพรรคที่โบราณ
ครับ
นะครับแล้วก็ต้อง มีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ปฏิรูปปรับปรุงตัวเองไปให้ทัน
ครับ ครับ ครับ
เขา
ครับ ทราบว่าในอดีตเนี่ยท่านเคยดำรงตำแหน่งแล้วก็เป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องของนโยบาย สามจี ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยนะครับย้อนไปนิดนึงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นจริงๆแล้วก็ เป็นรัฐบาลที่ทำเรื่องนโยบายบรอดแบนด์แห่งชาติ
ครับ
ทิ้งเอาไว้ให้นะครับก็เสียดายว่าท่านยิ่งลักษณ์ไม่ได้สานต่อแต่ผมหวังว่ารัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์มาจะทำเศรษฐกิจดิจิทัล
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นผมเชื่อว่านโยบายบรอดแบนด์แห่งชาตินั้นคือพื้นฐานอันดีที่ต้องรีบทำ
ครับ
และผมเชื่อว่าประเทศไทยนั้นจำเป็นต้องทำ สิ่งที่ผมได้ทำก็คือเรื่องของ e-commerce
ครับ
กับ e-government ผมมองว่า อย่างบริษัทที่ขายตรงออนไลน์เนี่ย
ครับ ครับ
มูลค่าการขายเขาเนี่ย มากเท่ากับรายรับประเทศไทย
ครับ
หนึ่งปีเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็มองว่า e-commerce จะเป็นพื้นฐานที่ดีก็เป็นจุดเริ่มต้นที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย
ครับ
ทำในเรื่อง e-commerce กับ e-government ให้เกิดขึ้นได้ด้วยพร้อมกับบรอดแบนด์แห่งชาติ
ครับผม
นั้นหวังว่าอันนี้จะเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่ทำให้ประเทศไทยก้าว
ครับ
เป็นนำเข้าในอาเซียนให้ได้
ครับผม ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ท่านได้รับฟังไปนะครับ ท่านจะเห็นว่าในแง่ของการเมืองหรือนักบริหารประเทศนั้นก็มองเรื่องนี้เรื่องของออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ สักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะพักแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเบื้องหลังของท่านจุตินะครับ ว่าไลฟ์สไตล์ท่านเป็นยังไง นอกเหนือจากการเมืองที่ท่านดำรงตำแหน่งแล้ว สักครู่เดียวใน Life and Real ครับ กลับมาพบกันในเบรกที่สองนะครับขณะนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ท่านปัจจุบันนะครับ ท่านครับ ท่านก้าวเข้าสู่ถนนการเมืองนี้ได้ยังไงครับ
ผมนี่เป็น <laughs> เตรียมตัวมาเป็นนักการเมืองเป็นสส
ครับ
ชั่วอายุคนที่สาม
ครับ
ของตระกูลนะครับก็รับใช้ชาวพิษณุโลกมาก็ถ้าเกิดตั้งแต่ปู่ก็คือเจ็ดสิบปีจนถึงผมนี่
ครับ ครับ
ก็ยาวนานนะครับก็ตั้งใจเป็นนักการเมือง
ครับ
แล้วก็ ชีวิตเริ่มต้นก็เริ่มต้นที่พรรคกิจสังคม
ครับ
ตอนที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
ครับ
เป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเมื่อพรรคนั้นท่านเลิกไป ก็ได้มาเป็นสสในนามพรรคประชากรไทยตอนท่านสมัครสุนทรเวช
ครับ ครับ
เป็นหัวหน้าพรรคแล้วตอนตอนหลัง มาอยู่ประชาธิปัตย์นี่ปีเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
ครับ แล้วนอกจากการเมืองแล้วท่านจัดสรรเวลาส่วนตัวยังไงครับ
นักการเมืองของผมนี่ไม่มีเวลาส่วนตัวฮะเพราะว่าอย่างท่านมีศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเสาร์อาทิตย์นี่ท่านก็จะอาจจะไปเที่ยวทะเลผมนี่ต้องกลับพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
คนเป็นนักการเมืองคือทำงานในกรุงเทพสี่วัน
ครับ
แล้วก็ไปเยี่ยมพื้นที่สามวัน
ครับ
ฉะนั้นเวลาส่วนตัวนี้แทบจะไม่มีเลยแต่ผมนี่เป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือบนเครื่องบิน
ครับ
ต้องอ่านหนังสือก่อนนอน
ครับ
ต้องดูข่าวทางอินเทอร์เน็ต
ครับ
ต่างประเทศ
ครับ
ก่อนนอน
ครับ
นะครับทำจนเป็นกิจวัตรฉะนั้นก็ชีวิตผมกับ ข่าวหรือการอ่านหนังสือนี่เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับแล้วก็เลี้ยงสุนัข
ครับ
ก็มีแค่นั้น
ครับ
กีฬาก็หยุดเล่น
ครับ
เพราะไม่มีเวลาเลยกอล์ฟก็เลิกเล่น เทนนิสเดี๋ยวนี้ก็เล่นไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
ก็ทำทีมฟุตบอลเล็กๆไม่ใช่ทีมฟุตบอลแล้วก็คือเยาวชนเล็กๆ
ครับ
ทำโรงเรียนสอนฟุตบอลในพื้นที่ก็ทำแค่นั้นครับ
ครับ ครับแล้วตอนนี้ท่านมีโปรเจกต์หรือโครงการอะไรที่อยากจะทำอีกไหมครับ
ไม่มีเป็นงานพรรคประชาธิปัตย์เป็นงานที่ท้าทาย
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงมากนะครับ
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไปเร็วเหลือเกิน
ครับ
แล้วก็องค์คาพยพเราถึงแม้จะไม่ใหญ่โตแต่เราก็ไม่อยากให้คนของเราล้าหลังจะเห็นได้เราพยายามปรับปรุงให้คนของเราเนี่ยมีการเรียนรู้ทางเทคโนโลยีอย่าง
ครับ
ตั้งแต่ผมมาวันเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
วันนี้ผมว่า เจ้าหน้าที่พรรคประชาธิปัตย์นี่พยายามเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆไม่หยุดเลย
ครับ
รวมทั้งมาขอทำโครงการจาก YouTube นี่ด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับครับผมท่านครับตอนนี้เรามีผู้ชมที่ดูรายการอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็หลายคนกำลังอยากจะสร้างอาชีพหรือว่าทำงานบนโลกออนไลน์วันนี้ถ้าเขาอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพในมุมมองนักการเมืองที่มีประสบการณ์อย่างท่านสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจอาชีพท่านมีอะไรจะแนะนำเขาบ้างครับ
ครับ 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 ผมคิดว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่จะโตแบบแบบไร้ขีดจำกัด
ครับ
และผมมองว่าถ้าท่านทำงานโดย อย่าไปโลภ
ครับ
นะครับวางแผนดีๆหนึ่งซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
สองรักษาคุณภาพของสินค้า
ครับ
สามบริการให้รวดเร็วทันใจผมมองว่าทุกวันเนี่ยสปีดหรือความเร็วในการบริการเนี่ยเป็นหัวใจหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยต้องการ นั้นผมว่าถ้าเผื่อ สามสี่ อย่างนี้แล้วเนี่ย อย่าท้อ
ครับ
นะครับมีความเพียรมากๆผมเชื่อว่าไปได้
ครับผม
และผมมองว่าอีคอมเมิร์ซที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ทำไว้ให้เนี่ย ผมเชื่อว่าจะไปแบบโตแบบก้าวกระโดด
ครับ
นี่ก็หวังว่าสนช จะออกกฎหมายต่างๆมารองรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีให้ทัน
ครับ
เพื่อป้องกันคนที่จะมาเอารัดเอาเปรียบคนที่ไม่รู้
ครับ
หรือโกงกันทางออนไลน์เนี่ยให้ได้น้อยที่สุด
ครับ ครับผม ครับ นี่แหละครับ วิธีคิดของต้องเรียกว่ากุนซือของพรรคณปัจจุบันนี้นะครับ กับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คุณจุติ ไกรฤกษ์นะครับ วันนี้ขอบพระคุณครับที่เป็นแขกรับเชิญในรายการครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ แล้วพบกันช่วงต่อไปนะครับ ติดตามดูว่าน้องโอโจลิสรูทจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนนะครับ เช่นเคยนะครับ ท่านสามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี และ Google Plus นะครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ท่านสามารถ เอส เอ็ม เอส แสดงความคิดเห็นเรื่องราวต่างๆมาได้ที่ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วพบกันในช่วงต่อไปกับ List Route วันนี้ผมสัทวัน ซี อี โอ ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ